วัดช้างอยุธยา แล เพนียด ขึ้นไปข้างบนอันนี้คือวัดตรงขึ้นช้างเขาขึ้นช้างกันค่ะ ไปบายบายสองคน ไปแล้วเขาขึ้นช้างกันใช่เฮาท้ายหน่อยเดี๋ยวท้ายเลยบ่
เดินเข้าไปไหมแต่ว่าไม่ทายได้
เนาะ
ไป
ก็ขึ้นช้างนะคะแค่สองคน ขอถ่ายวีโอตรงนี้นะคะไหม เขาก็จะขึ้นตรงนี้ค่ะ
เจอ ได้กาวิ่งเลย
ใจโทรศัพท์ที่ถ่ายบ่ได้ โทรศัพท์ที่ถ่ายบ่ได้ ก็ขี่ช้างแล้วค่ะไปแล้ว เจ๊ขยับมาตรงกลางสิครับ ขี่ช้างแล้วค่ะบ๊ายบาย อุ้ย ช้างเยอะเลยค่ะวันนี้ก็จะมี การท่องเที่ยวอยู่นะคะเพราะเป็นวันอาทิตย์ด้วย นักท่องเที่ยวเยอะมากต่างชาติเยอะค่ะ แล้วก็ลงที่เดิมนะคะอันนี้คือว่าตรงนี้คือให้ อาหารช้างนะคะตรงนี้ นี่ค่ะให้อาหารช้างเดี๋ยวรอเซฟกับป๊าป๊ากลับมาจะให้อาหารช้างตรงนี้นะคะที่จะเป็นตรงนี้ค่ะ นี่ช้างน้อย เอ๊ะคนละ50 บาทอันนี้คือสามารถถ่ายรูปได้นะคะ อันนี้เดี๋ยวเรามาทางนี้มาก่อนจะให้ถ่ายรูป นี่สามารถถ่ายรูปได้ อันนี้คือให้อาหาร ตรงนี้ให้อาหารช้างค่ะ จะเป็นบริเวณก็จะกว้างเลยนะคะเราก็สามารถเดิน ไปรอบๆได้ก็จะเป็น ทางนู้น เราก็สามารถเดินรอบๆได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูก่อน โทรศัพท์ที่ใช้บ่ได้อ่ะ โทรศัพท์ใช้ไม่ได้ เดี๋ยวลองดู กำลังจุดถึงสำคัญโทรศัพท์ใช้ไม่ได้
เดี๋ยวรอเต็มมาก่อนให้
อันนี้ก็จะเป็น ให้อาหารช้างนะคะอันนี้ จะให้อาหารช้างก็ประมาณ15 นาที ตรงนี้ก็จะรอ มานะคะ เมื่อเราเดินเข้ามา ก็จะเป็นบริเวณกว้าง กว้างค่ะ บรรยากาศดีช่วงนี้เพราะว่าต้นไม้ร่มรื่นไงคะต้นไม้ก็จะร่มรื่นเมื่อกี้ที่เราไปอีกที่นึงอ่ะแบบมันอากาศมันจะร้อนเพราะจะเป็นวัดเก่าแก่ของอยุธยาเราไปแล้วอากาศจะร้อนแล้วมันไม่มีต้นไม้ร่มรื่นแต่มันจะมีเป็นร่มรื่น ตัวใหญ่มากช้างเยอะมากเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น ส่วนมากที่ว่าขี่ช้างจะเป็นต่างชาตินะคะต่างชาติจะเยอะมาก ตรงนี้ค่ะจุดตรงนี้นะคะก็จะเป็น ให้เราแบบถ่ายรูปได้สามารถแบบถ่ายรูปได้50 บาทคือช้างนั่งแล้วก็สามารถถ่ายรูปตรงนี้ได้ค่ะตรงนี้นะคะ บริเวณเหรอ บริเวณรอบๆแถวนี้นะคะตรงนี้ก็จะเป็น อันนี้ตรงที่ขึ้นช้างไปใช่ไหมคะตรงนี้เป็นที่ขึ้น แล้วตรงนี้จะเป็นอาหาร ราคาอาหารก็อยู่ที่50 บาทนะคะ ก็จะมี อันนี้อาหารโปรสุดคุ้มอันนี้200จะเป็น200เป็น50นี่นะคะ รู้สึกว่าค่าจะเป็นช้างโชว์ไหมข้างในจะเป็นโชว์ คงจะเป็นเวลาของเขา อันนี้ก็เป็นตั๋วนะคะ ผู้ใหญ่อยู่ที่ต่างชาตินะคะผู้ใหญ่ต่างชาติอยู่ที่400เด็กอยู่ที่200ค่ะ อันนี้ก็เป็นจุดซื้อตั๋วนะคะของต่าง จุดซื้อตั๋วเข้ามานะคะตรงนี้ ทางเข้าอันนี้นะคะที่เราออกมานี้เป็นทางเข้านี่จะเป็นอาหารช้าง นี่เป็นค่าชมค่ะอันนี้ชมช้างนะคะคงจะเป็นเวลาของเขาว่าช่วงกี่โมงนะคะตรงนี้ จะเป็นให้เราชม บริเวณนอกๆอะค่ะก็จะให้เราสามารถเราเดินเล่นอะไรได้เดินพักผ่อนได้แบบกว้างมากเลยต้นไม้เยอะแยะมาก กว้างนะคะที่กว้างมากเลย จะมีรถตุ๊กๆอันนี้คือทางเข้านะคะเพราะเมื่อกี้เราเดินออกมาใช่ไหมพอเราขี่ช้างเดินออกมาก็จะนี่เป็นทางเข้าพอทางเข้าเสร็จ ก็จะเป็นซื้อตั๋วนะคะ ต่างชาติอยู่ที่400ค่ะ เป็นทางนี้เป็นอาหารสัตว์ เป็นให้อาหารช้างนะคะ ตรงนี้จุดซื้ออาหาร ตรงนี้ก็จะเป็น ให้ สามารถถ่ายรูปได้คนละ50 บาทตรงนี้ค่ะ ไม่รู้ว่าเต๊บเขาจะกล้าไหมมาคนนี้เขาจะกล้าถ่ายไหม ก็มาให้อาหารช้างค่ะตรงนี้ มีให้อาหารช้างเป็นถังแบบนี้เลยนะคะ เอาตะกร้าใหญ่ตะกี้ให้ไป อันเล็กไม่พอใจจะให้แบบอันใหญ่ได้ตะกร้าใหญ่ อันนี้อะไรเหรอ
ไม่รู้อ่ะต้องแกะดูอ่ะ
สมุนไพร สมุนไพรบำรุงช้างอะไรอ่ะ อันยังไงอ่ะ
ใช้ช้างถูกปะ
นะ เหรอ ให้ตรงไหน
ได้ทั้งซองเลย
อ๋อเหรอ
ให้ตัวใหญ่ ให้เอาให้ตัวใหญ่
ฮะ ตัวไหนตัวใหญ่
นั่นไงตัว
マー君、これ一番大きいあげるだって一番この
ช้างอยู่
そのままそのままで。
じゃああげて。
大きいの一番大きいの。うん。そのまま食べれるだって。
パイナップル。
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไปแล้วไปแล้ว เขาโดนแบบช้างดึง
違うのよ。違うのよ。同じゾウさんじゃなくて違ったゾウ。